เมื่อลูกเจอปัญหาแต่ไม่กล้าเปิดใจคุยกับเราจะทำยังไงดีคะ วันนี้พยาบาลพี่หนุ่ยมี ห้า เทคนิคที่จะช่วยแก้ปัญหานี้มาฝากคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ เทคนิคข้อแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้วิธีการใช้คำถามเปิดค่ะ ในการที่เริ่มต้นบทสนทนากับลูกในแต่ละวัน เช่น วันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้างลูก หรือว่าวันนี้สอบเป็นไงบ้างคะ หรือไปเที่ยวกับเพื่อนมาวันนี้เป็นไงบ้างลูกคำถามเปิดจะช่วยให้เราเนี่ยเริ่มต้นบทสนทนากับลูกได้ด้วยดี ไม่เป็นบวกหรือว่าไม่เป็นลบ ทำให้เขากล้าที่จะพูดคุยหรือบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราฟังค่ะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ พ่อแม่ควรจะสังเกตสังกาลูกไว้บ้างนะคะ เวลาที่เห็นลูกผิดปกติอะไรแม้เพียงเล็กน้อย เราก็อาจจะมีการทักทายพูดคุยนะ ให้เห็นถึงว่าเราเนี่ยมีความใส่ใจ มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่สม่ำเสมอ เมื่อลูกได้รับรู้ความรู้สึกนี้นะคะ เขาก็จะมาปรึกษาหารือกับเราเวลาที่เขาเกิดปัญหา แต่ว่าอย่าไปจุกจิกเขามากจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเกินขอบข่ายที่จะเข้าไปรู้สึกล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวของเขาเหมือนกันค่ะ สำหรับเคล็ดลับข้อที่สามนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ พ่อแม่ต้องระมัดระวังว่าเวลาที่ลูกบอกเล่าอะไรหรือบอกเล่าปัญหาอะไรให้เราฟังเนี่ย เราอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินวิพากษ์วิจารณ์นะคะ หรือว่าไป ดุด่าซ้ำเติมตำหนิว่ากล่าวเขา เพราะว่าไม่งั้นแล้วคำพูดตำหนิดุว่าเนี่ยมันจะไปเป็นการบล็อกบทสนทนาในวันนั้นเลยค่ะ ขอให้เราเนี่ยเปิดใจรับฟังเขาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา แล้วค่อยๆมาพิจารณาทบทวนค่ะ เพียงเท่านี้ลูกก็จะกล้าเล่าหรือว่าเปิดเผยเรื่องราวหรือปัญหาความในใจเขาให้เราฟังค่ะสำหรับเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ เป็นเบสิกมากๆเลยก็คือเรื่องของการที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ เวลาที่ลูกเริ่มอ้าปากที่จะกล้าเล่าเรื่องราวอะไรให้กับเราฟังเนี่ย อย่าลืมรู้สึกหัวใจพองโตนะคะ ว่าโอ้ขอบคุณที่ลูกกล้าเล่ากล้าบอกเรื่องนี้ให้กับเรา แม้ว่าในใจเนี่ยกำลังรู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกโอ้ตายเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกเราด้วยเหรอนะคะ ให้เราเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังเขาก่อนจับน้ำเสียงจับอารมณ์จับเรื่องราวที่เขาเล่ามาให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา เพราะถ้าหากว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีใส่ใจรับฟังเขา ต่อไปเวลาเขามีปัญหาอะไร เขาก็อยากที่จะมาเล่าให้เราฟังค่ะ แต่ถ้าหากว่าเริ่มเล่าแล้วเราก็เริ่มเอะอะโวยวายต่อไปเจอปัญหาอะไรเขาก็จะแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเอง ไม่บอกเรานั่นเองค่ะ สำหรับเคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ที่ผู้ใหญ่เนี่ยมักจะทำเป็นประจำสม่ำเสมอเลย ก็คือการที่เอาลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ ข้อนี้ต้องห้ามในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ลูกเราเจอปัญหา เราก็มักจะบอกว่า เอ้ย ทำไมพี่เธอยังทำได้เลยปัญหาแค่นี้เอง หรือว่าเพื่อนเธอยังแก้ปัญหานี้ได้เลยนะคะ เรื่อง เรื่องปัญหาของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยจิ๊บจ้อยนะคะ ทำไมเธอแก้ไม่ได้ อย่ามองว่าปัญหาลูกเนี่ยเป็นปัญหาที่เล็กนะคะ เพราะปัญหาใครใครก็ว่าใหญ่เสมอ ดังนั้นเนี่ยเปิดใจแล้วฟังกันก่อน แล้วก็อย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับใครก็แล้วแต่ เพราะว่าปัญหาของใครก็มีวิธีแก้ที่แตกต่างกัน หรือว่ามีบริบทที่แตกต่างกัน ดังนั้นไม่ควรที่จะเอาไปเปรียบเทียบว่า อ้าว สมัยพี่ทำไมพี่ยังทำได้ ทำไมเพื่อนเธอทำได้นะคะ เพราะบริบทของปัญหามันอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ค่ะ ลองไปใช้ดูนะคะ และถ้าหากว่าติดใจสงสัยหรือว่าไปใช้แล้วได้ผลยังไง ก็สามารถที่จะเขียนเม้นต์มาได้ใต้คลิปค่ะ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ผู้ปกครองท่านอื่นๆด้วยนะคะ และถ้าหากว่าอยากฟังจิตวิทยาการเลี้ยงลูกเชิงบวก ก็สามารถที่จะกดติดตามพยาบาลพี่หนุ่ยไว้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเป็นประจำค่ะ และฝากแชร์ไปให้ผู้ปกครองที่ท่านรักท่านอื่นด้วยค่ะ